แหล่งนกน้ำ งามพระตำหนัก ชักพระประเพณี ของดีปลาดุกร้า สินค้าหัตถกรรม งามล้ำทะเลบัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลตำบลพนางตุง ด้วยเทศบาลตำบลพนางตุงได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล มาเป็นเทศบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งได้มีพื้นที่ดูแล จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ คน จุดเด่นของเทศบาลตำบลพนางตุงก็คือพื้นที่มีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยว ก็คือมี พื้นที่เป็นควน เป็นนา เป็นทะเล และก็มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ มีนกน้ำจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชนิด มีทะเลบัว มีควายน้ำและสะพานยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
เทศบาลตำบลพนางตุงตั้งอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดพัทลุงไปทางทิศเหนือ ระยะทางประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอควนขนุนไปทางทิศตะวันออก ระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สี่แปด หรือถนนสายควนขนุนทะเลน้อย มีพื้นที่โดยประมาณ หกสิบห้า ตารางกิโลเมตร พื้นที่มีลักษณะเป็นที่ราบสูงทางด้านตะวันตก แล้วค่อยลาดต่ำลงทางทิศตะวันออกคือทะเลน้อย ซึ่งกลายเป็นที่ราบลุ่มและป่าเลน มีคลองปากประไหลผ่าน จากตะวันตกสู่ทะเลสาบสงขลา มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าทะเลน้อย สถานที่สำคัญที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลพนางตุง มีสถานศึกษาจำนวน หก แห่ง สถานีอนามัย หนึ่ง แห่ง วัด ห้า แห่ง สำนักสงฆ์ หนึ่ง แห่ง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของตำบลและสร้างชื่อให้จังหวัด หนึ่ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เป็นเขตอนุรักษ์นกน้ำต่างๆ ที่มีอยู่มากมาย นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมธรรมชาติและสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ สอง สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดพัทลุง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระบบเชิงนิเวศ สาม วัดสวนธรรมเจดีย์ เป็นจุดชมทัศนียภาพของพื้นที่ตำบลพนางตุงและทะเลน้อย สี่ จุดชมทิวทัศน์สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
ส่วน เทศกาลและก็งานประจำปีของเทศบาลตำบลพนางตุง เราก็มีการจัดงาน ล่องเรือเลนกทะเลน้อย ประเพณีชักพระ ตักบาตรเทโว และก็งานลอยกระทงงานสงกรานต์ รดน้ำผู้สูงอายุ และก็มีประชาชนมาเข้าร่วมกิจกรรมของเราเป็นจำนวนมากแต่ละครั้งครั้ง เราได้มีเงินสะพัดในการที่จัดงานล่องเรือเลนกทะเลน้อย ปีหนึ่งประมาณเกือบร้อยล้านทำให้เงินสะพัดในพื้นที่ของตำบลพนางตุง
ปัจจุบันตำบลพนางตุงได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบลพนางตุง โดยมีฝ่ายสภาเทศบาลและฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้ง โดยฝ่ายสภาเทศบาลซึ่งทำหน้าที่นิติบัญญัติควบคุมการทำงานฝ่ายบริหารนำโดยนายทวีผลสุขคง ประธานสภา และสมาชิกสภาทั้งหมด สิบสอง คน ส่วนฝ่ายบริหารมีนายคลาดพจนากนกกุลดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี นายมนิตจันทรัตน์รองนายกเทศมนตรีคนที่หนึ่ง นางอุไรวรรณแก้วบุญสงฆ์ รองนายกเทศมนตรีคนที่สอง นายมงคลอรุณรัตน์ เลขานุการนายกเทศมนตรี และว่าที่ร้อยเอกธนสัจกรจันช่วย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี มีหน่วยงานภายในส่วนราชการของเทศบาลตำบลพนางตุง ในการนำนโยบายจากฝ่ายบริหารไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน โดยมีปลัดเทศบาล นายชูศักดิ์พจนากนกกุล เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในการดูแลข้าราชการของเทศบาล ให้เป็นไปตามนโยบายและอำนาจหน้าที่ เทศบาลตำบลพนางตุง ภายใต้การนำของนายคลาดพจนากนกกุล นายกเทศมนตรี ซึ่งบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เกษตรก้าวหน้า การศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นการท่องเที่ยว กับพันธกิจคือส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ส่งเสริมและพัฒนาการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกร ส่งเสริมการศึกษา ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์บำรุงรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม จัดให้มีสาธารณูปโภคพื้นฐานครบทุกด้าน ครอบคลุมทุกพื้นที่ และมีมาตรฐาน พัฒนาการเมืองและการบริหารการจัดการที่ดี ส่งเสริมด้านการกีฬาและกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมการพัฒนาสตรีเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตำบลพนางตุงถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพย์ในดินสินในน้ำ งดงามธรรมชาติด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสูงลาดต่ำลงสู่ทะเลสาบ เหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่น ทำนา ส่วนพื้นที่ทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ราบสูงเอียงก็มีการทำสวนยางพารา ประมงก็เป็นอีกอาชีพที่สร้างรายได้อย่างดีให้กับชุมชน และยังมีการแปรรูปสัตว์น้ำคือการทำปลาดุกร้า ถือเป็นอาหารพื้นบ้านของคนปักใต้เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อและอร่อยการทำปลาดุกร้านี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวพนางตุงและชาวทะเลน้อย หัตถกรรมกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ สามถึงห้า ดาวที่มีความสวยงามทำด้วยมือ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันได้พัฒนารูปแบบให้ทันสมัยและเป็นสากลยิ่งขึ้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวพนางตุงและชุมชนใกล้เคียงมาช้านาน เนื่องจากทะเลน้อยเป็นแหล่งที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ มีอุทยานนกน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งนกน้ำประจำถิ่นและนกที่อพยพอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชนิด ในทะเลสาบก็เต็มไปด้วยดอกบัวหลากหลายสีที่บานสะพรั่งเต็มท้องน้ำ และที่สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นจุดพักรถชมวิวอันสวยงาม ชมฝูงควายไล่ทุ่งที่ออกมาหากินหรือที่เรียกว่าควายลีชมควายดำน้ำกินหญ้าซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกเช่นกัน ทั้งหมดนี้จึงทำให้แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมาก เป็นผลให้ชาวบ้านมีอาชีพซึ่งเกิดจากการท่องเที่ยวด้านการบริการด้านการค้าขายและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาแล้ว ดังนั้นวิถีชีวิตของคนพนางตุงเป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่กับธรรมชาติประชาชนจึงรู้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและสมดุลโดยตลอดมา
ในอนาคตอันใกล้นี้เทศบาลตำบลพนางตุงมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอและก็จะพัฒนาดูแลพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านตั้งแต่ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองเพื่อให้พี่น้องชาวตำบลพนางตุงได้อยู่อย่างมีความสุข
เทศบาลตำบลพนางตุงกำลังพัฒนาซึ่งในทุกด้านด้วยนโยบายที่มีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาท้องถิ่นไปสู่เป้าหมายคือเป็นชุมชนน่าอยู่เหนือสิ่งอื่นใดคือการพัฒนาเพื่อรองรับการเจริญเติบโต ของการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลพนางตุงมีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ในรูปแบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชุมชนและความเป็นอยู่ของชาวพนางตุง แล้วอย่าลืมนะคะมาพัทลุงมาเที่ยวพนางตุงสวัสดีค่ะ